two one three two one three two one โหไปเมืองเดิมได้เลยนะเนี่ย ไอจะไปแตะขอบฟ้า มีเพื่อนมาวะ อ้าว ผมว่าไปฟาร์มเมืองเดิมเนี่ยมะ ไปเถอะ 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 ไปลงนรกสักเถอะที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ Go to death zone ปืน อี โว สาม เฮ้ยแต่ชีวิตจริงปืนนี้แม่งโหดนะเว้ย เออตำรวจชอบใช้ในชีวิตจริงอ่ะ เป็นปืนแบบ เอส เอ็ม จี ที่แบบว่า ราคาแพงอยู่นะ กระบอกละเป็นแสนนะ ปืนจริง เก้า มม เนี่ย แต่ในเกมกระสุนขนาดเลย เก้า มม เป็นกระสุนขนาด เก้า มม damage มันก็เลยแค่ สิบหก ต้องเข้าใจในอันนี้หน่อย นะครับ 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 โอ้โห คนเยอะมาก นี่แต่คนไทยทั้งนั้นอะ เราไปเล่นฮ่องกงกันดีไหม ชวนคนไทยเล่นเซิร์ฟฮ่องกง ping มันจะได้น้อยๆ เป็นความคิดที่แจ่มแมวมาก แต่ก็คงไม่มีใครไปเล่นกับเรา ผมอยากได้ธงได้แถวเนี้ย ร้าน สวัสดีทุกคนนะครับ ยี่สิบหก คนดูนะครับ สามารถ donate ขึ้นจอ stream ได้นะครับ เบอร์ donate อยู่ทางซ้ายมือเลยนะครับ ขั้นต่ำห้า wallet นะ ห้า wallet ขึ้นจอ stream โอ้ย เสียเลือดอีกแล้ว ผมอยากให้หมอกมันแรงกว่านี้ มันจะเป็นไปได้ไหม ที่ว่ามันจะทำให้หมอกมันแรง โห เจอปืน เจอปืนลูกรักแล้ว นี่คือปืนลูกรักอีกกระบอกหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจ และอยากจะนำเสนอนะฮะ นั่นก็คือ วี เอส เอส Compact Company โอเค ขอเล่นก่อนได้ไหมขอเล่นก่อนได้ไหมอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหสกา ไปไปไป ไปไปไป ผมกำลังหาปืนยิงช้างอยู่ ผมสืบทราบมาว่าที่นี่มีปืน ยิงช้างขาย เราจะต้องมาซื้อปืนยิงช้างที่นี่ โอ้โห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  โอ้โห เจอปืนยิงไก่ว่ะ โอ้โหปืนยิงช้างกระบอกเช็ดเค บันเทิงละกูบอกเลย บันเทิงละบันเทิงละ กูนี่เป็นผู้บุกเบิกแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูนะแม่งมากันเต็ม โอ้โห เชื่อพรีน้องเดี๋ยวมากันเต็ม โอ้โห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 คอมแพค พอแล้วไหมอ่ะ โหเกาะเหล็กด้วย ของมันฟลูจริงๆอย่างนี้สิเขาเรียกว่า full option ของแท้ เอาไปแจกด้วยฮะโอ้โหเอาอันเนี้ยนะไปแจกเหรอพี่ พี่คิดได้ไงเนี่ย มันต้องเอาไปยิงสิวะพี่ ของดีไงต้องไปยิง พอเหอะ ถ้าไม่มี stream snipe ยังไงก็ได้ยิงเชื่อผม ไม่มีใคร stream snipe อ่ะคนดูเรามันเป็นคนดูระดับอินเตอร์ คนดูแบบ มีมันสมองฮะเขาไม่มา stream snipe เราหรอกถูกไหม เขาดูอยากมีแบบวิจารณญาณนะครับ โหเชี่ยกูไม่เข้าใจอย่างหนึ่งไอ้ไอ้หมวกแก๊สเนี่ยมันกันแก๊สไม่ใช่เหรอวะ ในเมื่อมึงเป็นหมวกกันแก๊สทำไมกูโดนแก๊ส battle เข้าวะ มันย้อนแย้งเหี้ยๆเลยเนี่ย เข้าใจใช่ไหมฮะ โหรอกูก่อนสิวะ มา ข้าไปฟาร์มมาแล้ว ตอนนี้ข้าจุติใหม่เป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้ว หาธงไปไหนเนี่ย ตอนนี้ข้ากลายเป็นคนใหม่ ที่มีปืนใหญ่โตมโหฬารอภิมหาความใหญ่โตของปืนนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ยิงโดนนัดหนึ่งก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง ถูกปะล่ะถูกปะล่ะ แสดงว่าพวกนี้มันสักแต่ว่าเล่นอย่างเดียวไม่เคย ไม่เคยไปเสาะหาความเอาความรู้ ว่าสไนหาจากไหน แน่นอนอยู่แล้วครับ ปืนนี้ข้าซื้อมาจากร้านเฮียกง ปืนนี่ลูกจุดสามห้าจุดสามห้าเจ็ดเด็กซุ่มแน่นอน โอ้ผมไม่ชอบเลยทำไมธงมันไม่อยู่ตรงนี้วะ โอ้ เด็กซุ่มแน่นอน เรารู้สึกแบบว่า มีความเป็นเทพเจ้าไงไม่รู้นะ คนอื่นเขามีปืนกะโหลกกะลาแต่เราแบบมีปืนเทพเจ้าอะไรเงี้ยปืนโกงอะไรเงี้ย นี่ผมต้องอยู่หอคอยสุดยอดของหอคอยแล้ว ถ้าผมตายก็คือโดนลูดให้ เชี่ยอะไรเยอะหมดเลย ป่ะยังจะมาติดพิษอีก ไอสัตว์เอ้ย วิ่งไวชิบหาย ทิ้งไปเลย มันจะมีใครอยู่ในเต็นท์ป่าวะ แม่งหลังเรามีคน เราก็ไม่สนใจฮะ ไปไหนวะ
E two have sniper. <laughs> Careful, K L B. A two.
No charge, no charge. Bomb, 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 bomb. No charge, no charge, bro. No charge, no charge.
โคตรโหดนะครับผม เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ดูดิเราจะได้เงินไหมเนี่ย